สวัสดีครับ วันนี้คุณพบกับผมนะครับ CommanderPanzer TH นะวันนี้คุณพบกับเกม Battle Bay นะครับ เป็นเกมแนวเรือต่อสู้นะครับ โดยเป็นเกมของค่าย Lovivo Entertainment นะครับ หรือเกมของค่าย Angry Bird นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ใช่ เป็นเกมที่ Angry Bird ที่ค่ายทำ Angry Bird มาหลายภาคแล้ว ซึ่งมาเปลี่ยนแนวมาทำเป็นเรือนะ ซึ่งจริงๆก็มีเกมไหนที่หลายแนวเหมือนกันที่ Angry Bird เขาทำมาใหม่เรื่อยๆ ตอนนี้ก็เนี่ยมีเรืออยู่5ลำครับ ซึ่งผมได้ใช้ลำนี้ครับ ซึ่งลำแต่ละลำนั้นมีความสามารถในการแบบต่อสู้แตกต่างกัน ใช่ แตกต่างกัน ดูช่องแต่ละสีมันต่างกัน มันดังนั้นมันเลยจะใส่อาวุธได้แตกต่างกัน ซึ่งอันนี้ใส่ไม่ได้มันล็อกอยู่เห็นไหมอันไหนที่ล็อกก็ใส่ไม่ได้ครับมัน ส่วน shop นั้นผมได้ซื้อไปแล้วเห็นไหม สามารถ refresh ได้ทุกกี่ชั่วโมงจะบอกอยู่ จริงๆก็มีวิดีโอดูได้รอบหนึ่ง แล้วสามารถ refresh ตรงนี้ใหม่ได้ นี่ดูเห็นไหมเรือ มีแท่นต่างๆให้คุณเล่นมากมาย ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ตามตอนเริ่มต้นก็ ก็จะมีคนขับให้เล่นมากมาย ซึ่งตอนแรกคุณจะมีไอ้โง่ๆเนี่ยทดสอบเล่นไอ้นี่ไปตัวนี้อย่างเดียว ไปเรื่อยๆคุณต้องอัปเกรดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคุณอัปเกรดคุณก็ได้แต้มเพิ่มมาอัปเกรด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 แต่อาการอัปเกรดนี่ไม่ใช่อัปเกรดแบบว่าอัปเกรดนี้พอเวล up อันมาอัพอันนี้ได้ต่อไม่ได้ครับเลือกอันใดหนึ่งนะครับ ซึ่งมันค่อนจะหุดๆหน่อยนะครับ ก็ ค่อนข้างจะรวดเร็วหน่อยครับส่วนของเกรดนะเป็น clan นะครับประมาณนั้น join clan เพื่อจะเพิ่มค่าใน clan ซึ่งผมจะเก็บตังค์ซื้ออยู่นี่เห็นไหม100,000โอ้มี 50,000เองอะมันจะได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้จะเก็บให้ได้นะครับ โอเคก็ เราจะไปดูการเล่นในเกมเลยนะครับ yeah โอเคก็เรากำลังหา map อยู่นะครับนี่เราหา map ได้ map นี้ โอเค กูได้ขึ้นที่1แล้ว ดูจับ ranking ที่เป็นหัวคิวนี่ เวลาชนะก็จะได้แต้มต่างๆ เราสามารถดูเรือและดูเวลได้ ซึ่งมันจัดตามเวล แล้วก็ใส่ก็จัดตาม rank ด้วยเช่นเดียวกัน โอ้มีคนไทยอยู่คนเดียวเอง เรือเราเป็นเรือเดียวที่เป็นสีเขียว ใช่ เรือนี้ดีเพราะมีช่องสีเขียวให้ใส่ไปโจมตีไป โอเคไป ทางนั้นเหรอ โอเคได้ ไงกันแน่วะ เอากูไปทางนี้ก็ได้วะ โอ้ย ล็อกเป้า เฮ้ยเดี๋ยวยาฮูนี่มึงเอาจาก ชื่อในเว็บมาเลยเหรอ ไอเรือเหล็กไอเรือเหล็กไม่โดนอีกสัตว์ โอ้โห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  ย่า โอ้โห คิวก่อนเลย เปิดทีให้คนหนึ่งเขายิงยิงยิงนี่นี่นี่แน่CommanderPanzer TH มา โอ้ยโดนเต็มเต็มเข้า29ไอ้สัตว์29เหรอ29เหรอมา ยิงนี่แน่เข้า128โอ้มากูฮิวให้มึงเอาไป กูฮิวมึงยอยอยอเอาเชี่ยทำไมยิงไม่โดนวะ ไอ้คลื่นหนูเกียน โอ้ไม่นะ นี่แน่ นี่โดนเต็ม โอ้ยเต็มเต็มยิงไข่วะมึง นี่เรียบร้อย ฮิว เรียบร้อยเก็บไปแล้วอีกหนึ่ง เอาฮิวฮิวฮิวนี่ไงฮิวฮิวเอาไปเลย อะไรของมึงอะไรของมึงนี่นะยิงไปเลย139โอ้ยเคาะ นี่แน่เรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งโดพวกกาก โอ้โห โอ้ โอ้โหโอ้ย มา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 เพื่อนทั้งหลายกูฮิวให้พวกมึงนี่ฮิวให้พวกมึงเอาไปเลยเอาไปเลย ฮิวให้พวกมึง ชอบไหมล่ะเลือดเพิ่มได้กล่องก็บรรจุไว้ด้วย เอาไปกินใครอยู่ข้างๆกูได้เลือดไปแน่นอน โอ้โห เมาคลื่นแล้วกูขับเรืออย่างนี้ไปเจอแล้ว โอ้ โอ้โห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 ยิงโอ้โหโอ้โหนี่แน่ล้านเลย <laughs> Battle has end โอเค โอเค เราได้3ดาว พอเราชนะเราก็จะได้แรงตรงนี้เพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราแพ้เราก็จะลด เราก็จะมีได้รับรางวัล เรา จะได้รางวัลเท่านี้ แต่ถ้าอยากได้มากขึ้น 1.5 reward เห็นไหม ก็สามารถดูวิดีโอได้นะครับ เพื่อให้คุณได้มากขึ้นนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะคั่นกันดูวิดีโอไปเลยนะครับ แป๊บหนึ่งขอดูวิดีโอแป๊บหนึ่งนะครับ ใช่ โอเค ผมก็ได้รางวัลมาเรียบร้อยเลยเห็นไหม 1.5 reward ได้มาแล้วก็ไปต่อเลย แล้วก็มี CT อยู่ เราไม่ดูครับข้าม โอเค ในเมื่อเราใช้เรือลำนั้นดันชนะแล้ว ใช่ มันโกงไปนิด มา เราจะมาเล่นเรืออีกลำกัน ซึ่งเป็นลำที่ เฮ้ย มีความคิดดีๆแล้วว่ะ โอเค มา เดี๋ยวจะเล่นเรือลำนี้ต่อนะครับ ต้องพึ่งจากบูธไอ้นี่มาก่อน ยืมบูธแป๊บหนึ่งนะเพื่อน ได้เลย เอาไป อันนี้คือเรือ speeder นะครับ ส่วนการอัปเกรดนี่ เวลาเวลจะอัพได้ คุณต้องอัปเกรดตัวนี้ให้เต็มก่อนนะ เพื่อเวลตรงนี้จะได้ขึ้นครับ เวลไม่ การเล่นเกมจากเกมต่างๆ ไม่เกี่ยวกับตรงนี้ มันเกี่ยวกับ ranking เฉยๆนะ จะเอาเรือกากๆให้ไปเล่น เรือ speeder ไวมากครับ แต่เรือเกาะโคตรกากเลย ไม่มีเกาะเลย เรือ defender จะมีเกาะครับ เรือสีน้ำเงินนะประมาณนั้น เดี๋ยวให้ดู หาก่อน โอ้ย โอ้ย ค้นหาอยู่ โอเค เราได้เจอทีมแล้ว อ้าย เราเจออะไรวะ สิงคโปร์ปะวะ ไม่แน่ใจ มองไม่เห็น เออ เจอคนไทย2คน ฝั่งมันเจอแล้ว2คน โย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  มาเลย เรือ speeder กูมีสูตรแล้วล่ะ ใช้ปืนแช่แข็งแล้วก็ชาติจร โอ้โห กูโคตรฉลาดเลย แหม เพิ่งรู้เนี่ย สูตรนี้น่าจะ work ไป เราสามารถปล่อยได้ไหมครับ ปืนแช่แข็งนั้นไอเนี้ยโคตรโกงเลย เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นยังไงป้า ยึดฐานกวนซะเลยมาแน่จริงมาแน่จริงมายึดแม่งเลยยึดแม่งเลยยึดดิมา มาโอ้ยโอ้ย ถ้าไปไล่เรางงงเว้ย มีคนจะมาขัดขวางแล้วเว้ย โอ้โหยิงกูให้โดนดิ แน่จริงยิงกูให้โดน กูจะออกดิออกแม่งเลยมา อะไรของมึงอะไรของมึงเข้ามาทำไม เข้ามาทำไมวะโอ้ยนี่แน่แช่แข็งซะเลย นี่แน่กลางหัวบึ้ง เหมือนโดนเกลียน นี่แน่แช่แข็งรอบ ชิบหาย ไอ้สัตว์ดันไปโดนอีกตัวนึงมาเลยว่า ให้กูฆ่า ดึงเอ้าไม่ตายวะ ย่าดีมากเพื่อน ว้าว นี่แช่แข็งซะเลย ยิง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  ดึงเรียบร้อย โอ้ยไอ้สูตรนี้ work ว่ะเดี๋ยวเอาไว้ว่างๆเล่น มา เรียบร้อยมึงโดนแช่แข็งแล้ว แต่ขนาดโดนแช่แข็งยังไหวอยู่เลย มึงต้องโดนแช่แข็งอีกนี่แน่ มึงจะแข่งได้ไหมเนี่ย นี่ขนาดโดนแช่แข็งยังวิ่งตีเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค แช่แข็งมันเลยโอ้ยกูตายเลยโอเคกูยอม กูโดนตัวแช่แข็งฆ่า อนาถครับโอเค พอเราแพ้1ดาวเองแล้วก็จะแรงเราก็จะลดใช่เราก็ได้เงินน้อยต่างหากโอเคเรา skip บนนะแล้วกัน โอ้ยสูตรนี้ work อยู่นี่ไงแต่เสียดาย ที่เราตายเร็วไปนิดนึง โอ้โหมันมาก มาแล้วมาแล้ว โอเคก็จะจบแล้วสการแข่งขันรอบที่2ที่เราตายโคตรนานๆขอบูทคืนด้วยครับ ขอบคุณครับให้ กูให้มึงตอนไหนวะให้เมื่อกี้ โอเคแล้วก็เกมนี้ก็ถือว่าโอเคมากเลยครับสองการเล่นทั้ง2รอบซึ่งนี่เราก็จะมีเงินเก็บสะสมซึ่งไอ้ตรงนี้จะเพิ่มขึ้นตามเลเวลที่เราอัพเกรดซึ่งตรงนี้ไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่ เราสามารถเติมได้จากตรงนี้นะเนี่ยไอ้ขาบนเนี่ย เราสามารถดูนี่ได้ achievement ได้และสามารถดู โอ้เหมือน ranking โอ้ เย่มีคนที่2เว้ยที่2คนไทยแต่ที่1ได้เป็นคนจีนคนจีนโหดเกินโอ้โห โอ้ epic ยอมโหดขนาดนี้ โหดเกินที่1เดี๋ยวลองดูที่2นะครับที่2ที่2โหที่2ใช้แร่ epic ใช้กับระเบิดนี่หว่า แร่ เทอร์โบ เร็วกันโอ้แต่ละอันโคตรแรง ทำไมมึงเก่งกันจังวะ โอเคมาก็สำหรับเกมนี้ข้อดีก็คือการบังคับที่ค่อนข้างจะง่ายแล้วก็ ถือว่าเป็นทางเกมที่ภาพสวยโอเคพอสมควรเลยนะครับส่วน ข้อเสียนั้น ผมอาจจะบอกยากหน่อยข้อเสียซึ่งข้อเสียนั่นก็คือไอ้คลื่นน้ำนั่นแหละตัวดีเลยชอบบังกระสุนครับใช่มันเป็นคลื่นน้ำที่ค่อนข้างจะก่อกวนได้พอสมควรส่วนอีกอย่างคือมันกินแบต ดูแบตไหมครับเห็นไหม แดงเลยจริงๆผมเล่นมาสักพักแหละมันกินแบตพอสมควรนั่นไงมันเตือนแล้วมาเราก็ต้องรีวิวให้จบเร็วๆหน่อยก็โอเคก็ แบตจะหมดแล้วก็ ส่วนข้อเสียนั้นก็ถือว่าไม่เยอะมากมายก็ถือว่าตามนั้นแหละครับก็ส่วนข้อเสียอย่างคือ auto lock อาจจะแย่หน่อยเพราะว่าเรื่องจากมันล็อกแล้วมันล็อกแบบเป๊ะๆเลยมันถ้ามันไม่สามารถยิงดักได้ครับส่วนข้อเสียอย่างคือมันต้องรอจะซื้อของมันต้องรอ refresh ตลอดเลยแล้วมันใช้ refresh ตั้งเยอะเนี่ยมันได้เหมือนได้ใจมาเยอะนะแต่มันก็หมดเร็วเหมือนกันถ้าเราเผาทิ้ง ส่วนเรือนั้นก็มีน้อยไปนิดนึงใช่มี5ลำเองแล้วกูก็เลยปลดล็อกเร็วไงเห็นไหมเนี่ย ส่วนอาวุธในการปลดล็อกนะปลดล็อกก็ยากเลยดูแต่ละอย่าง เห็นไหมดูดิอย่างที่ผมพูดไปตอนแรกเราไม่สามารถอัปเกรดในช่องเดียวกันได้2อันหรือว่า3อันนะครับ เราต้องเลือกอันใดอันหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นถ้าคุณจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ คุณก็ต้องแบบอะไรนะ เหมือนตั้งอัปเกรดตัวนี้ใหม่ครับเพื่อย้ายไปเปลี่ยนอันนั้นได้แต่อันนี้จะหายไปอีติ๊กถูกนี้จะหายไปอยู่อันนี้แทน ซึ่งมันต้องเปลืองตังในการอัปเกรดใหม่ในการไปนั้นหนูด้วย แต่ใช้น้อยกว่า ถึงจะใช้น้อยกว่าก็ตามนะครับ ใช้เวลาน้อยกว่าแต่มันก็ไม่ค่อยจะคุ้มค่าเลยดังนั้นคุณต้องเลือกอัปเกรดดีๆ ตอนนี้ครับ อย่าไปเปลี่ยนทีหลังครับ เสียเวลาเสียได้ตังค์ด้วยนี่ดูครับ อันนี้ผมตอนแรกผมก็ใช้นี้ ผมมาเปลี่ยนนี้ เพราะอันนี้รู้สึกจะแรงกว่า ใช่ แต่นี่แรง อันนี้จะยิงถึงกับตัวเร็วกว่า ใช่ โอเคก็ เกมนี้ก็รีวิวไม่ยากมาก นี่คือคนในห้องนะครับ เยอะมากเลยอ่ะ โอ้โหอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวพอเยอะมากหายไป3ตัว อุ้ยอุ้ย เจ็ดแค่คลิกหาพวกมันได้ด้วย ซอมบี้ Slayer อะไรอ่ะ เฮ้ย ปืนอะไรวะ Training Cannon อะไรอ่ะ โหอยากได้บ้าง แล้วกูอยู่ไหน ตัวกูอยู่ไหน เฮ้ย โห โอ้กูไม่เห็นเรือกูเลย นี่ไงผมที่ผมใช้ ตายไหม ยอดเลย โอเคก็ เห็นไหมก็สำหรับเกมนี้ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้ครับก็ใครชอบกดไลค์ใครอยากติดตามผมก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็คอมเมนต์ได้นะครับว่าเกมนี้เป็นยังไงครับ เกมฟรีใน Google Play นะครับ แน่นอนครับฟรีแน่นอน ส่วน iOS ไม่แน่ใจนะครับ ต้องไปดูเอานะครับ ก็น่าจะฟรีเหมือนกันนะครับ ก็เกมฟรีครับ ตามใจครับ โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอจบแล้วนะครับ เพราะต้องชาร์จไปแล้วก็แค่นี้ก็ขอเล่นเพียงนี้ครับ จบแล้วครับ สวัสดีครับ โย อ้าวอยู่